แล้วอะไรเงี้ย
เธอ
อู๋ก็งอน
เธอมิวหรือเปล่ามิวหรือเปล่ามิว
ไม่ มิวหมดอยู่แล้วในไลน์อ่ะ
เธอปิดกั้นการโทรหรือเปล่า
ไม่ถ้าเธอมิวอ่ะมัน
ใครมาคะ
อะไรคะน้ำแข็ง
ทุกคนรู้ไหมครับว่ามันแบบทำไมมันถึงไม่ติด แต่บูมไม่ได้ไปโดนอะไรเลยนะมันแบบมันกลายเป็นว่ารับ มันไม่ขึ้นเลยอ่ะ คือตอนนั้นอะพิมพ์คุยกับอู๋อยู่
พี่เอาแก้วมาใส่
ใช่ป่ะ แล้ว อู๋ก็โทรมาในเวลาเดียวกันอะมันไม่ขึ้นว่าอู๋โทรมา
พี่ กินไปกินไปก่อนก่อนเลยนะ
ทุกคนรู้ไหมครับ
ไม่แต่กินไป
อ่าดูทุกคนน่าจะรู้นะดูตอบมา
นี้ก่อน
บูมอู๋บูมอู๋
อืมเออก็ดูรู้ดีนะ
จริง
เนอะ
อุ้ยคนดูเยอะมากขอบคุณครับว่างกันเหรอหรือไง
ใช่ วันนี้วันอะไร
มันสู้
เย้ทุกคนว้าวสวัสดีครับ ว่างกันนะซีใช่ไหมมาเดี๋ยวเราจะอยู่เป็น
อุ้ย สวยไหม
แล้วใครอยากเป็นเศรษฐีฉันสิฉันสิ
เพื่อนเอง ฉันนะซีฉันนะซี
เอาแม่ ใช่ไหมอันนี้
อยู่นี้ อยู่นี้ก็เรายังดี อยู่นี้ก็เรายังดี อยู่นี้ก็เรายังดี
ฟินของพวกเรา
อยู่นี้ก็เรายังดี
ฟินของพวกเรา
อยู่นี้ก็เรายังดี
ฟินของพวกเรา
อยู่นี้ก็เรายังดี
ฟินของพวกเรา เติมเน็ตเติมเน็ตมา